โอ้โห แบบนี้จะเดือดไหมครับเนี่ย โอ้โห ไม่ทุ่มเทเลย ทางด้านของเฌโรม โรเต็นครับ ตำนานของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแนะนำให้ปารีสครับอย่าต่อสัญญาราชาเมสซี่เพราะความไม่ทุ่มเทของเขานะครับ มาฟังกันหน่อยครับถือว่าน่าสนใจมากๆครับทางด้านของเฌโรม โรเต็นครับอดีตแข้งปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแนะนำให้ปารีสครับไม่ควรต่อสัญญาราชาเมสซี่โดยให้ผลเรื่องของค่าเหนื่อยและความทุ่มเทต่อสโมสรที่ราชาเมสซี่มีให้นะครับเราต้องบอกว่าสัญญาของราชาเมสซี่ในถิ่นปาร์คเดแปรงกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยทั้งสองฝ่ายกำลังพูดคุยเพื่อต่อสัญญากันออกไป แต่ว่ายังไงก็ตามครับโรเตนเจ้าของสถิติลงเล่น180 นัดทุกรายการให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแสดงทัศนคติไม่เห็นด้วยที่ปารีสจะต้องทำแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าการบริหารจัดการทั้งเมสซี่เนย์ม่าร์แล้วก็เอ็มบัปเป้นั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้นค่าเหนื่อยของเมสซี่นั้นสูงมากจะบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกจำกัดด้วยกฎการเงินเพราะจำนวนค่าเหนื่อยที่พวกเขาต้องจ่ายนั้นพุ่งกระฉูด ตอนนี้เปแอสเชมีโอกาสลดค่าใช้จ่ายจำนวนมากที่เป็นค่าเหนื่อยของราชาเมสซี่และนั่นจะทำให้พวกเขาสามารถนำเงินไปลงทุนพัฒนาทีมได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้การต่อสัญญาเมสซี่จึงเป็นความคิดที่แย่ ในแง่ของภาพลักษณ์แล้วผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเมสซี่ถึงต้องการผจญภัยต่อไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมง เมสซี่มองตัวเองสำคัญกว่าสโมสรเสมอเขาไม่เคยขอบคุณแฟนบอลเขาเดินก้มหน้าแล้วเข้าห้องแต่งตัวไปแม้แต่ตอนที่ยิงประตูได้แล้วแฟนบอลตะโกนชื่อเขาเมสซี่ก็ไม่เคยแสดงท่าทางขอบคุณเหล่าแฟนบอลสำหรับการสนับสนุนเมสซี่ไม่ต้องการทุ่มเทให้กับโปรเจกต์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงและด้วยเหตุผลเหล่านี้ผมจึงคิดว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยที่เขาจะอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อไป โอ้โห โรเตนพูดออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วแฟนบอลจะคิดเห็นยังไงครับเนี่ย ต้องบอกว่าเกมเมื่อคืนนี้ครับราชาเมสซี่ลงเล่นเต็มเกมให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแต่ไม่สามารถสร้างผลงานประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้ในเกมที่เปแอสเชบุกไปแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์2-1ครับตกรอบฟุตบอลถ้วยของฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนนี้เดือดแน่ๆครับกับการให้สัมภาษณ์ของเฌโรม โรเต็นครับอดีตแข้งของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีต่อราชาเมสซี่แบบนี้ไม่อยากให้ปารีสต่อสัญญากับเมสซี่ออกไปครับ ไปซื้อคนอื่นดีกว่าอะไรประมาณนั้นโอ้ไม่เอาเมสซี่อย่างนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม